สวัสดีครับ เกษตรกรปลูกกล้วยหอมทองครับผม กะมาอัปเดตสวนครับผมเนาะครับเนาะมาเบิ่งปัญหาของการปลูกกล้วยหอมทองครับผม ปีนี้กะฮู้กันเนาะครับเนาะเป็นปีที่ร้อนแห้งที่สุดครับผม นี่แหละครับ เอาบ่อยู่ครับผม นี่ไม้ค้ำครับกล้วยขาด นี่ครับ กะบ่เป็นหยังครับเนาะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับผม ผมก็จะได้รู้ว่าต้องแก้ปัญหาแบบใดครับเนาะอนาคตต่อไป กล้วยจะขาดอยู่ประมาณ3เครือครับผมขาดลงมาแบบนี้ครับผม ต้นอ่อนล้มเบิดครับ อากาศร้อนแห้งครับผม ผมก็เนาะเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ต้องคือจั่งว่าล่ะครับ เข้าใจเนาะครับเนาะเกษตรกร นี่ก็เป็นกล้วยที่พร้อมตัดครับผม ก็เอาส่ำใดเอาส่ำมีเนาะครับเนาะเราก็กำหนดบ่ได้เรื่องอากาศเรื่อง ความจำเป็นสิ่งแวดล้อมอิหยังต่างๆครับผม ก็ดูแลส่ำที่ดูแลได้ครับ กล้องก็จะมืดแหน่ครับเนาะ กะเกษตรกรปลูกกล้วยหอมทองครับก็สิประสบปัญหาคล้ายๆกันเนาะครับเนาะสำหรับปีนี้ ทางโคราชผมเบิ่งในข่าวในหยังก็เจอพายุครับผม ก็เสียหายกล้วยก็ล้มลงไปหลายครับ เสียหายหลายเติบเนาะครับเนาะ <coughs> หน่อกำลังงามครับผม เมื่อวานนี้ก็โชคดีครับผม ฝนก็เทลงมาให้นิดนึงก็ยังดีครับยังดีกว่าบ่เทลงมาครับผมอากาศก็อุณหภูมิลดลงครับ จากปกติแต่ละมื้อก็43 42มื้อนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ37ก็ถือว่าโอเคแฮงครับ โอ้ยก็ถือว่าลำบากปีนี้ครับผมเกษตรกรเข้าใจครับทุกอย่าง น้ำก็ขาด แต่ว่าก็ได้เรื่อยๆครับ แต่ว่าอากาศร้อนนี่ยากครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งโซนมันหักครับ ถึกความร้อนหลายก็หักครับผมก็เป็นเรื่องปกติครับสำหรับกล้วยหอมทองเฮาเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ลักษณะของต้นที่เพิ่นหักนั่นนะหักอยู่ประมาณ3-4ต้น นี่ครับหักลงเลยเดี๋ยวสิพาเขามาเบิ่งครับ อธิบายให้ฟังเนาะครับเนาะง่ายๆครับ มันร้อนแห้งร้อนแห้งเลยก็ต้นก็อ่อนเนาะครับเนาะต้นอ่อนก็หักเบิดครับพี่น้องนี่หัก3-4ต้นครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวตัดเดี๋ยวสิมาแต่งตัดออกครับผมนี่ นี่ก็หักออกครับผม เฮ้ย ถือว่าปีนี้ก็สมบุกสมบันเนาะครับเนาะเข้าใจกันทุกฝ่ายครับ เฮาก็รอแต่ว่าฝนมาให้มันต่อเนื่องแน่แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ ก็ตัดแต่งขึ้นมาใหม่อีกก็บ่เป็นหยังครับก็เฮ็ดส่ำที่ได้เฮ็ดส่ำที่มี ก็ถือว่าปีแรกเป็นประสบการณ์ครับผม โอ้บักม่วงก็สุก หลายล่ะ เอาเนาะครับเนาะ จะช่วงเข้าหน้าฝนแล้วครับเริ่มหน้าฝนจะมาละ ฝนก็จะมาแล้วครับ เบิ่งลักษณะ ต้องหาไม้มาค้ำ อาจจะอีกหลายต้นอยู่ครับ ค้ำอีก3 4 5ต้นเพื่อให้ต้นเพิ่นยึดไว้นะ อุณหภูมิก็ลดลงก็ถือว่า ข่าวดีครับผม โอ้ยเบิ่งพี่น้อง <laughs> ไหม้เบิด ส่วนที่เพิ่นไหม้เพิ่นเหลือง ครับเดี๋ยวฝนมา ใส่ปุ๋ย ว่ากันใหม่ครับ ของทั้งพี่น้องส่วนหลายกะ บ่น่าจะหนีกันเนาะครับเนาะของพ่อพัดกะถือว่าได้รับ ผลกระทบอย่างมากครับ บ่เป็นหยังแกก็ยังสู้อยู่แกวะ <laughs> ก็ถือว่า เบิ่งทีละครับนี่ใบ ก้าน หักออกได้ต้องแต่งไหมครับเดี๋ยวรอฝนอีกจักหน่อยหนึงก่อนเนาะ รอฝน นะเพิ่น ให้น้ำเพิ่นมากกว่านี้ก่อนครับเดี๋ยวมาตัดแต่งใบแล้วก็ใส่ปุ๋ย เมื่อคืนฝนตกประมาณตี 3ก็ตกประมาณตกค่อยๆตกบ่แห้งครับตกก็ถือว่าก็ยังดีอยู่ที่เพิ่นตกลงมา ก็ดีกว่าเพิ่นบ่ตกลงมาเนาะครับเนาะ เบิ่งจากลักษณะ <laughs> ต้นจะบ่ค่อยใหญ่ครับเพราะว่ามันอากาศมันร้อนแห้งหลาย ก็ถือว่า ก็ยังตั้งได้แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เบิ่งความสูงเบิ่งความงามอิหยังต่างๆเนาะครับเนาะ เฮ้ยนี่แหละครับ อากาศอันแสนหฤโหดเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าต่อไปก็ได้เริ่มนับหนึ่งใหม่อีกแล้วครับ พี่น้องเรื่องนอกะใจเย็นนะครับเด้อเห็นโทรเข้ามาหลาย ตอนนี้ก็ ยังบ่ทันได้ว่าเนาะครับเนาะ สิ่งที่เคยบอกไว้ก็บ่เป็นไปตามกำหนดเนาะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ เลื่อนครับ เพราะว่ากล้วยเฮาก็บ่ได้เต็มที่ ตามที่วาดหวังไว้เนาะครับเนาะ ด้วยสภาพอากาศด้วย หลายๆอย่าง เนาะครับ นี่ครับผม นี่ก็เป็นกล้วยที่พร้อมตัดแล้วครับ อิ่มหมดละ อิ่มสวยงามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ต้องมาขยายใหม่ครับ ปีหน้าว่ากันใหม่ ราคากล้วยตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเด้อเกษตรกร กล้วยหอมทองที่ปลูกก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าได้อยู่ ขายก็หวีใหญ่ก็ได้ครับ หวีใหญ่ก็ได้เป็นหวีละ 100 พู้นละครับ ราคาส่งนะ จะบอกให้ครับ <laughs> ราคาถือว่าโอแฮง เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งกล้วยมันหลุดแล้ง กล้วยออกตอนแล้งครับ เบิ่งลักษณะของหวีของหยังก็จะบ่ค่อยงาม แต่ว่าก็ถือว่ายังใหญ่ยังได้อยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยงามปานใด เอา รอฝนอย่างเดียวครับผม ฝนมาให้จักสี่ห้าเทื่อแฮงๆ มาก็มาแต่ฝนครับ อย่ามาลม <laughs> คันมาลมก็อีกแบบหนึ่งอีกครับผม เอา คลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตสวนเนาะครับเนาะ คลิปสั้นๆ ของสวนคิมถิ่นอีสานครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้คิมถิ่นอีสานเนาะครับเนาะ เรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองครับผม ปีนี้ก็รู้สึกว่าเฮาก็สมบุกสมบันกันทุกคนเนาะครับเนาะ เกษตรกร คนปลูกกล้วยหอมทองครับ ก็รู้สึกว่าแย่ ราคากล้วยก็ถือว่าโอเคยังครับช่วงนี้ มันแล้งเนาะครับเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง อันใดมีความรู้ดีๆ ครับผมก็ซอยแชร์เนาะครับเนาะ ผมบ่ปิดกั้นครับ ผมรับได้เบิดทุกอย่างครับผมเนาะ อันใดมีความรู้มีความหยังก็ซอยแชร์ซอยหยังกันเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้เฮาอยู่รอดครับผม เฮ็ดเกษตรก็ต้องไปควบคู่ในกันไป ควบคู่กันไปเนาะครับเนาะ ผู้ใดเก่ง ผู้ใดมีข้อมูลสาระดีๆ ก็แจ้งหมู่ครับผมเนาะ เพื่อสิได้เป็นประโยชน์ในการปลูกกล้วยหอมทองอีกต่อไปครับ ให้ฝนมาอีกจักสองเทื่อสามเทื่อก็สิได้ใส่ปุ๋ยแล้วครับพี่น้อง ก็รอครับผมนี่ กล้วย โอ้ย เพิ่นอันนั้นหลาย เพิ่นแห้งหลาย บรรยากาศ โอ้โห โคตรร้อนครับผม ได้ฝนมาเมื่อวานนี่ เมื่อคืนนี่ ก็ถือว่าโอเคครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ